สวัสดีค่ะชาวราศีเมษทุกๆท่านในคลิปนี้ทายดวงเดือนตุลาคมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านนะคะชาวราศีเมษธาตุไฟ สัญลักษณ์ก็จะเป็น แกะตัวผู้นะคะ เราเปิดไพ่ทาโร่กันนะคะดูตัวตนนะคะท่านได้ไพ่เต้ากระทากับหัวนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกบังคับหรือว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่หาหนทางไม่เจอยังเจออุปสรรคนิดๆหน่อยๆมีเป็นคล้ายๆมีอุปสรรคมาขวางทำให้เราทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะคะอีกใบหนึ่งที่แสดงถึงตัวท่านเองก็จะได้เป็นไพ่เดอะซันนะคะ เดอะซันก็เป็นพระอาทิตย์นะคะมีแสงในตัวเองนะคะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ยังหมายถึง อาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ The Sun นี่คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การเจอคู่หูเจอหุ้นส่วนที่ไปด้วยกันได้ดีนะ เป็นลูกผู้หญิงผู้ชายนะคะไพ่สำรับนี้นะคะ เราเปิดไพ่ทาโร่สองสำรับนะเขาก็จะมีความหมายที่ต่างกันนะคะถึงแม้จะเป็นไพ่ ตัวเดียวกันก็จริงอะ ไพ่ใบสุดท้ายก็จะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ Ten Cups นะคะความสุขสิ่งดีๆก็หมายถึงความรู้สึกที่อยู่ในจิตใจของเราพลังในจิตใจของเรา ที่มีความสุขถึงจะมีปัญหาหรืออุปสรรคงานการที่ยังทำไม่ได้เต็มที่ยังไม่สามารถที่จะแบบ จัดการกับปัญหาได้เรียบร้อยติดนู่นติดนี่นะคะแต่ความสุขของท่านก็ ยังเกือบจะ 100% อ่ะ มันเป็นไพ่กลับหัวนะมันก็ยังไม่ดีถึงที่สุดมันก็อาจจะมีขาดนะ เพราะว่าอาจจะวุ่นวายอยู่กับหน้าที่การงานนะมีไพ่เด็กเข้ามานะคะไพ่ เด็กก็มีเด็กถือคทาเด็กถือ ถ้วยเด็กถือ เงิน เป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยนะคะคทานี่ก็คือว่าอาจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะส่วนถ้วยก็คือความสุขนะคะแล้วก็เงินก็คือรายได้ที่จะเข้ามานะคะไม่มีไพ่แห่งปัญหาเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำงานอะไรก็ บุตรบริวารประมาณนั้นแบบหมายถึงว่าคนที่อายุน้อยกว่านี่ก็จะแนะนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะ และเดือนนี้ก็อาจจะมีคนมาถูกตาต้องใจเยอะพอสมควรนะคะ มีไพ่6ถ้วยนะคะก็เป็นความสุขนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าการที่เข้าไปสู่ในแบบ เรื่องเดิมๆนะคะเรื่องเดิมๆที่ทำให้เรามีความสุขหรือว่าเป็นลักษณะของการย้อนกลับไปสู่วัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มไปหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยๆประมาณนั้นนะคะ6เหรียญนะคะก็คือเป็นคล้ายๆคนแบ่งมีตาชั่งแล้วก็มีคนแบบให้เงินอย่างเงี้ยก็หมายถึงการบริจาคนะคะ อันแรกก็หมายถึงการที่เราบริจาค ทำบุญสะสมแต้มบุญนะคะและทางด้านธุรกิจทางด้านโลกนี่ก็หมายถึงว่าการที่ว่าเราจะร่วมทุนหรือว่าเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะเราจะได้อย่างเดียวไม่ได้นะคะเราก็ต้องแลกเปลี่ยนคือให้ออกไปนะคะเป็นการร่วมมือนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ ประมาณว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะแต่ถ้าเกิดทางด้านจิตใจหรือสาธารณประโยชน์ส่วนใหญ่เขาก็จะหมายถึงคนที่ แบ่งปันเงินอาจจะทำบุญสุนทานหรือว่าแบ่งให้ญาตินะคะ อันนี้ก็โดยทั่วๆไปนะคะสำหรับมีไพ่ Temperance นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เดินทางอะไรใหม่ๆนะคะ มีไพ่ Universe เข้ามามีไพ่เดินทางก็คือไพ่ Temperance นะคะอาจจะมีการเดินทางโยกย้ายหรือเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่ The Fool ด้วยอยู่ในตำแหน่งของ คู่ค้าคู่สัญญาผู้หุ้นส่วนนะคะก็จะมีการเดินทางนะคะเดือนนี้ขอทายว่าท่านจะต้อง มีไพ่เด็กเยอะนะก็ต้องพูดถึงว่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็จะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า จะเป็นบุตรบริวารของเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือไม่ก็คนที่ อายุน้อยกว่าแล้วก็มันเหมือนกับถือถ้วยถือเงินมาคล้ายๆกับว่า เจอกันแล้วก็จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้เรานะคะ มีไพ่ Devil นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่คล้ายๆกับ Devil นี่ก็เหมือนกับว่าจำเป็นต้องจ่ายนะแล้วก็บางทีก็เป็นการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะคะคล้ายๆมีการใช้จ่ายเงินลงทุนเยอะพอสมควรนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ สำหรับตำแหน่งของปัญหาและได้ไพ่ที่ดีนะคะปัญหาก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาคือได้ไพ่ Hierophant นะคะพระสังฆราชนะคะ ก็ถือว่าจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ ข้างๆก็เป็นไพ่ Universe นะคะเกี่ยวกับการเดินทางหรือเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ไพ่ Universe นี่ก็เป็นเทวดาคุ้มครองอันนี้ก็เป็นรูปเจ้าแม่กาลีเนาะ ก็คล้ายๆกับว่า มีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะบางทีก็หมายถึงการเดินทางไกลๆนะคะ ไพ่ที่เป็น Universe กับ Hierophant เนี่ยใกล้ๆกันไพ่นี่มันเป็นนามธรรมมันหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาคอยดูแลเรานะคะ แล้วก็ยังหมายถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางแบบไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติแล้วก็ไปเข้า ต้องถ่ายด้านหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีการแบบว่าฝึกฝนทางด้านจิตใจอบนอกจากการศึกษาทางโลกนะการศึกษาเราเรียนทางโลกก็หมายถึงการศึกษาทางด้านเนี่ย สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งเร้นลับพลังจักรวาลหรือว่าการ นั่งสมาธินะคะการทำบุญสะสมแต้มบุญนะคะ เราจะไม่พูดถึงศาสนาไหนนะคะเพราะว่า อันนี้ก็หมายถึงการทำจิตใจให้ดีนะคะแต่ตัว Hierophant นี่หมายถึงพระสังฆราชอะ การแบบคล้ายๆกับว่าเหมือนกับมีเรียนทั้งทางโลกแล้วก็เรียนทั้งทางด้านธรรมะด้วยบางคนก็อาจจะไปฝึกฝน ทางด้านจิตใจแล้วนะทางด้านจิตใจยิ่งคนที่สนใจทางด้านนี้ก็อาจจะเจอสิ่งที่ดีๆนะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ ในตำแหน่งของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะมีคนมาช่วยเหลือนี่ได้ไพ่ฤาษีต่างหาก เดือนนี้นะทางด้านจิตใจถือว่าดีพอสมควรนะ ทั้งความรักแล้วก็ทางด้านพวกพลังต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามา แต่ก็ยังมีความวิตกกังวลในบางเรื่องบางอย่างเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานของเรานะ มันมาคู่กันนะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังไปแล้วรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับชีวิตของใคร แล้วก็มีอะไรแปลกๆก็เขียนแนะนำมาได้นะคะ เราผู้เปิดไพ่ก็จะได้มีโอกาสศึกษาไปด้วย แต่ถ้าเราดูแล้วก็ทายทำนองนี้ก็คือว่าถ้าคุณทำธุรกิจคุณก็ต้องแบบว่า แคร์หุ้นส่วนนะคะ มีการลงทุนให้ไปแล้วก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งคุณทำสิ่งที่ดีๆเนี่ย มันจะมีเกี่ยวกับการศึกษาและเรียนอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีพลังดีๆเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ มีการเดินทางเนอะเพราะมันมีไพ่ Hermit เข้ามาด้วยนะ การเริ่มคิดจะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะย้ายอาชีพย้ายการเรียนนะคะ เอาเรามาดูไพ่ Oracle สักหนึ่งใบดีกว่าเนอะเปิดมาเป็นรูป หมีนะคะ แม่หมีลูกหมีนะคะ ก็เบอร์34นะคะ อเล็กอัพ ก็ยิ่งทายเลยนะ ไอ้ตัวนี้เขาหมายถึงว่าการที่ว่าเราต้องขอความร่วมมือจากคนอื่นนะ คุณทำคนเดียวไม่ได้นะ คุณจะต้องขอความร่วมมือจากหุ้นส่วนหรือว่าคนที่สามารถที่จะช่วยเราได้นะคะ อันนี้ก็หมายถึงสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นนะ จะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะคะ ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ก็เหมือนไอ้ไพ่6เหรียญนั่นแหละ ร่วมแรงร่วมใจกันนะเนาะ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ หุ้นส่วนที่ดีก็จะทำให้เราแบบเหมือนกับมีคนช่วยเหลือที่ดี มี backup มีสปอนเซอร์ที่ดี งานการของเราก็จะได้เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็จะต้องแบ่งปันออกไปด้วยนะ ถึงจะได้สิ่งที่ดีๆมานะคะ one man show ไม่ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องให้คนอื่นมาช่วยเหลือเราด้วย ประมาณว่าทุนในกิจการถ้าเกิดทุนไม่พอเงี้ย เราก็สามารถที่จะไปกู้ธนาคารหรือว่าระดมทุนมาได้นะคะ อันนี้หมายถึงพูด แบบว่าตัวอย่างนะคะ คือต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ ชีวิตก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็ความรักก็อาจจะ มีโชคกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะก็น่าจะมีตามนี้นะคะสำหรับเดือนนี้มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาแนะนำได้นะคะ ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ